สวัสดีค่ะหมอโอ๋รีวิวนิทานนะคะ แพทย์หญิงธารินีตั้งตระกูลวชิระค่ะ ก็ เอ่อวันนี้หมอโอจะรีวิวนิทานเรื่อง คุณตากับผีน้อยทั้งสิบตอนวันเกิดของฉันค่ะ ก็เป็นของนานมีบุ๊คคิดดี้นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะ ก็เป็นนิทานพัฒนาทักษะสมอง ef เลยนะ ก็จะมีผีเห็นไหมเออตอนแรกหมอโอเห็นนิทานเล่มนี้ในห้องของผู้ป่วยนะ ไปเยี่ยมผู้ป่วยแล้วก็เห็นก็ตกใจว่าอ้าวทำไมเด็กๆเนี่ยอ่านเรื่องผีแบบนี้เด็กจะไม่กลัวแย่หรออะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่า คิดว่าไงอะ ก็ เราเห็นคนไข้เราก็ต้องมาดูต่อใช่ไหมว่าเออมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะก็เลยมาค้นดูแล้วก็ลองซื้อให้ลูกอ่านอ้าวมันเป็นนิทานที่น่ารักมากเลยชื่อมันอาจจะแบบฟังดูแบบเออเป็นผีอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือความน่ารักเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลังนะคะอ่าเอาทีนี้เล่มแรกนะที่เขาคุณตาเนี่ยเขาได้รับผีน้อยทั้งสิบมาจากเพื่อนเนาะ ก็ เล่มนั้นก็อยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสุขมากเลยคุณตาเขาก็มีความสุขหลังจากนั้นเขาก็อยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆหมอโอหาเล่มแรกไม่เจอนะเจอเล่มนี้เอามารีวิวก่อนละกันนะมันมีอยู่ห้าเล่มนะหาไม่เจอสองเล่มนะก็เดี๋ยวถ้าหาเจอวันหลังจะเอามาเล่าให้ฟัง หรือเอาเอาตอนนี้ก่อนนะก็คือผีน้อยทั้งสิบเขาก็อยู่บ้านกับคุณตาเนาะแล้วก็วันหนึ่งเขาก็ไปเดินเล่นก็เจอเด็กหญิงแก้มแดงเด็กหญิงแก้มแดงก็ชวนไปกินเค้กวันเกิดนะเนี่ยเป่าเค้กกันเนาะเจ้า เออแล้วทีนี้เด็กหญิงแก้มแดงก็จะไปโรงเรียนนะไอ้เจ้าผีเนี่ยโอ้โหนอนไม่หลับเลยนะอยากมีวันเกิดไม่รู้ว่าตัวเองวันเกิดเกิดวันที่เท่าไหร่ก็ไม่กล้าถามคุณตาเนาะไปถามคนนู้นคนนี้แล้วก็เลยไปดูเด็กหญิงแก้มแดงก็ไปโรงเรียนและอะไรอย่างเงี้ยก็ดูมีความสุขเชียก็เลยแบบเอ้ยเราไปถามถามคุณยายเขาเคยอยู่กับคุณยายที่บ้านหลังคากระเบื้องสีน้ำเงินก็บินไปหาไปหาก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนเนาะหาไม่เจอฝนก็ตกกลับบ้านมากว่าจะมาเจอคุณตาก็ร้องไห้มาเลยจนกระทั่งตอนหลังมาสารภาพว่าอยากรู้วันเกิดคุณตาเขาก็เลยบอกว่าเออผีมันไม่มีวันเกิดนะแล้วสุดท้ายใช่ไหมเนี่ยคุณตากับเนี่ยพวกคุณแม่ของเด็กหญิงแก้มแดงเขาก็เลยจัดวันเกิดให้กับเจ้าผีน้อยเนาะก็น่ารักดีจบไปนะ ก็ ผู้เขียนคือโอซามุ นิชิกาวะเกิดเมื่อปีหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ที่จังหวัดฟุกุโอกะนะคะ ก็เขามีการได้รับรางวัลนิทานเด็กด้วยนะแต่ว่าที่หมอสนใจเรื่องเนี้ยคือเราอ่านแล้วเราก็มันก็เรื่องก็ดีเนาะแต่พอมาอ่านคำคำเขาเรียกอะไร ของคุณหมอประเสริฐเนี่ยนะนายแพทย์ประเสริฐผลิตผลการพิมพ์ชวนคุยนะคะคนชรามักมีความจำไม่ดีนะคุณตาก็เช่นกันผีน้อยไม่รู้วันเกิดของตัวเองเพราะผีน้อยเป็นส่วนขยายจิตใจของคุณตา แต่ผีน้อยจำเรื่องหลายอย่างได้ เช่นเรื่องขนมเค้กและเรื่องวันไปโรงเรียน นิทานเล่มนี้แสดงความจำของผีน้อยผ่านประสบการณ์ของเด็กหญิงแก้มแดง ความหมายคือแม้คนชราจะจำอะไรได้ไม่ดีนัก แต่ที่คนชราจำได้คือความสุขของเรื่องบางเรื่อง พูดง่ายๆว่าคนชราจำเหตุการณ์ไม่ได้แต่จำความรู้สึกได้ ขนมเค้กอร่อยและการไปโรงเรียนครั้งแรกช่างน่าตื่นเต้นเสียจริงๆ คนชรามักหลงทางเหตุเพราะจำไม่ได้ว่าอะไรอยู่ที่ไหน ผีน้อยจึงหาบ้านคุณย่าไม่พบ แต่คนชราจำความรู้สึกเมื่อฝนตกฟ้าร้องได้ จำความรู้สึกเมื่อข้ามถนนได้ ความรู้สึกเหล่านี้ไม่มีวันหมดอายุ ดังที่พบว่าคนชรามักแสดงสีหน้าอุ่นใจมากกว่าเมื่อคนที่รักอยู่ใกล้ แม้ว่าจะจำไม่ได้ว่าเป็นใครก็ตาม เพราะเหตุนี้คุณตาจึงบอกผีน้อยว่าผีน้อยไม่มีอายุ และผีน้อยไม่มีวันแก่ แต่ผีน้อยอยากไปโรงเรียนก็ไปได้นะ คืนก่อนไปโรงเรียนมันช่างน่าตื่นเต้นจนนอนไม่หลับเลยเชียวละ คุณชราอาจจะจำโรงเรียนไม่ได้แต่จำความตื่นเต้นครั้งหนึ่งได้ คือแบบ มันเป็นนิทานที่ผสมทั้งเด็ก ทั้งคนชราเข้าด้วยกันเนาะ มันอ่านแล้วมันตื้นตันอะ มันไม่ใช่นิทานมันไม่ได้แบนราบแค่อย่างเดียวเลย มันมีหลายมิติมากเลยนะ แบบ รู้สึกว่าเป็นนิทานที่ดี อ่านแล้วหมอโอก็จะชอบแบบ นะ ซึ้งนะ รู้สึกว่าเออ นิทานมันมันทำหน้าที่ได้ดีจริงๆเลยนะคะ ค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ